ดีครับเช็ดชา box step มา step knee heel quick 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 leg curl ชาเช็ดชาขึ้น box step step knee quick heel ใจเย็นๆล็อกมาร์ล็อกหมุน grapevine baby หมุน เตะ หมุน baby ล็อกขาซ้ายหมุน grapevine หมุน เตะ double kick หมุนมาทางซ้าย baby chassé ชุด3 turn ล็อก L หมุน lift baby salsa three-way chassé turn ล็อก L หมุนลิฟต์ลงไป baby salsa ดีครับ three-way ขา box leg curl ชับเช็ดชาขึ้น box step turn step knee lift heel ไปดีครับล็อกขึ้น หมุน grapevine หมุน เตะ double kick baby เสร็จแล้วชุด3 chassé ขาขวา turn ล็อก ดีครับหมุนลิฟต์ลง baby หมุน salsa ดีครับ three-way ชุดแรก leg curl ชับเช็ดชา box step turn step knee turn quick heel ยกเข่าล็อกมาร์ล็อกหมุน grapevine baby หมุนมาเตะ double หมุนทางซ้าย ไป baby ดีครับ chassé turn ล็อก L หมุน ลิฟต์ลง baby ซ้ายหมุน salsa three-way leg curl L ชัดชัดชาเสียง box step step knee heel ยกเท้าล็อกมาร์ล็อกหมุน ล็อก grapevine หมุน เตะ double หมุนมา baby chassé ไปล็อก หมุน ดีครับไป salsa three-way ดีครับ leg curl ไป ชาชาชา อย่าหลงอย่าหลง box heel ล็อกขึ้นมาไป grapevine ไป หมุน เตะ ฟังจังหวะเพลงด้วย baby ตุบตุบตุบ chassé ตุบตุบตุบ lift lift ไปโซซ่า ดีครับ three way leg curl มา ตุบตุบตุบชาชาชา ตุบ box step quick heel ตุบตุบตุบ ล็อกขึ้นหมุน grapevine หมุน เตะ double หมุน baby หมุน leg chassé ล็อก หมุน lift ดีครับหมุน โซซ่า three way leg curl ขาซ้าย ชาชาชาขึ้น box step knee เท้าขวา quick heel ยกเข่าขวา ล็อกขาขวาขึ้น หมุน grapevine หมุนเตะ double kick หมุน baby ซ้าย chassé ขาซ้าย หมุน ล็อก หมุน lift baby โซซ่า ดีครับ three way leg curl ไหม ชาชาชา box step step knee quick heel ยกเข่า ล็อกขึ้นหมุน grapevine หมุน เตะ double หมุน baby chassé turn ล็อก L หมุน lift baby.